เริ่มต้นปีมานะคะ หลายๆคนคงจะทำการตรวจร่างกายประจำปีมาใช่ไหมคะ อยู่เพื่อกินบำนาญ EP นี้นะคะ จะเอา 5 marker ง่ายๆ ที่บาง marker ก็ได้จากการตรวจร่างกายประจำปี ที่บาง marker ก็ไม่จำเป็นต้องได้จากการตรวจร่างกายก็ได้ มาอะไรคะ มาวัดสุขภาพ สุขภาพอะไร สุขภาพระบบเผาผลาญของเรากันค่ะ วันนี้นะคะ เรามีของรางวัล ของปีใหม่ของขวัญปีใหม่มาแจกคนดูนะคะ คุณอยากรู้เป็นอะไร กติกาเป็นอย่างไร คุณต้องดูเทปนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อพูดถึงระบบเผาผลาญของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมี ตัววัดตัวชี้ตัวบ่งบอกว่าสุขภาพระบบเผาผลาญเราดีไม่ดีเนี่ยหลากหลายตัวมากค่ะ ดิฉันคงจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้ไม่หมดนะคะ แต่ฉันจะเลือก 5 marker ที่สามารถบ่งชี้ว่าระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยดีไม่ดีหรือแย่หรือเริ่มพังแล้วหรือไม่นะคะ ต้องขออ้างอิงก่อนว่า 5 marker นี้ดิฉันเอามาจากไหน เอามาจากหนังสือที่ชื่อว่า Good Energy นี้ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบ่งบอก 5 marker ง่ายๆในการวัดสุขภาพระบบเผาผลาญของเราๆกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่า 5 marker ที่ฉันจะพูดเนี่ย คนที่มี 5 marker นี้ในเลเวลที่ดี คือบ่งบอกว่าสุขภาพระบบเผาผลาญดีเนี่ย เอาจริงๆนะ มันมีการสำรวจมาค่ะคุณ คนอเมริกันน่ะเป็นแบบล้านล้านล้านคนเนี่ยนะที่มีเนี่ย มันมีแค่ 12% น่ะที่จะมี 5 marker นี้อยู่ในเลเวลที่โอเคอ่ะ นั่นหมายความว่า สมมติคนอเมริกันเดินมา 8 คนเนี่ย มันมีแค่ 1 ใน 8 เท่านั้นน่ะที่ จะมี marker ทั้ง 5 เนี้ยโอเค ที่เหลือ 7 ใน 8 ก็คือมันต้องมี 1 ตัวหรือมากกว่า 1 ตัวใน 5 เนี้ยที่ไม่โอเค นั่นหมายความว่า ถ้าเอาตัวเลข 12% ของคนอเมริกามา apply กับทั่วโลกนะสมมตินะ มันมีคนจำนวนน้อยมากนะ บนโลกใบนี้ที่อยู่ในสภาวะที่ร่างกายมีระบบเผาผลาญที่โอเค มีพลังงานที่โอเค ไม่เหนื่อย ไม่อ่อมทั้งวัน ไม่รู้สึกหมดสิ้นซึ่งพลังงาน ไม่รู้สึกสมองแบบล้า รู้สึกหิวตลอดเวลาต้องกินหลายๆมื้อ เพราะว่าถ้าระบบเผาผลาญมันเริ่มที่จะไม่โอเคอ่ะดิฉันพูดมาตลอดตั้งแต่ EP แรกแล้วว่าระบบเผาผลาญเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าการได้มาซึ่งพลังงานของร่างกายเผาผลาญสิ่งที่เรากินเผาผลาญ Metabolism ทุกอย่างในร่างกายมันไม่โอเคเนี่ยมันจะไปสู่โรคอื่นๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันหัวใจสมอง การอักเสบต่างๆซึ่งก็ส่งไปถึงมะเร็งได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่า เรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นนี้ดีกว่าว่าเรามาเช็ค การเผาผลาญของเราสุขภาพการเผาผลาญของเราซึ่งเป็นสุขภาพโดยรวมของร่างกายของเราว่ามันยังโอเคอยู่ไหมผ่าน5 marker ง่ายๆค่ะ marker แรก ในตอนที่คุณตรวจร่างกายประจำปีคุณต้องมีสิ่งนี้แน่ๆค่ะคุณดิฉันรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะพลาดนะไม่ว่าจะตรวจร่างกายแพ็กเกจถูกแพงอันไหนมันต้องมีอันนี้ค่ะอันนี้ก็คือค่าน้ำตาลในเลือด ที่คุณเลือกกันนะคะ 1 ค่าน้ำตาลในเลือดหรือภาษาอังกฤษเอาให้ถูกต้องคือ fasting glucose มี2คำเนาะ glucose กับ fasting glucose ก็คือที่เราเรียกกันภาษาทั่วไปว่าน้ำตาลน่ะจริงๆแล้วที่เราวัดในเลือดอ่ะเราวัดน้ำตาลกลูโคสค่ะว่ามีปริมาณมากน้อยแค่ไหน แต่เราจะไม่วัดน้ำตาลกลูโคสในขณะที่เราเพิ่งกิน coffee latte เราเพิ่งกินโจ๊กแล้วก็ไปตรวจร่างกายไม่ค่ะเราจะวัดปริมาณน้ำตาลกลูโคสในเลือดในเวลาที่เรา fasting ก็คือเราไม่ได้กินอะไรมา fasting แปลว่าอดอะไม่ได้กินอะไรมานะคะเราถึงเรียกอาหารเช้าว่า breakfast หยุดการอดนั่นเองเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นค่าน้ำตาลกลูโคสในเลือดที่เราอยู่ในสภาวะที่เราอดอาหารมาอย่างน้อยก็12ชั่วโมงเขาถึงบอกนะคะว่า ก่อนไปตรวจเลือดประจำปีนะคะคุณต้องไม่กินอาหารนู่นนี่นั่น12ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยอะไรแบบเนี้ยก็เพราะเหตุนี้ให้คุณเห็นระดับน้ำตาลในเลือดในระดับที่คุณไม่มีอาหารที่กินและเผาผลาญนะมันคือระดับน้ำตาลพื้นฐานของคุณในขณะที่คุณไม่มีเชื้อเพลิงน้ำตาลต่างๆหรือแป้งต่างๆเข้ามาในร่างกายอันนี้จะวัดดูค่ะว่าในระดับปกติของเราอะเรามีน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนถ้าน้ำตาลมากในเลือดโดยที่เราไม่กินอะไรเลยแล้ว fasting มาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็แสดงว่าเซลล์ของคุณน่ะไม่สามารถเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ได้เพราะว่าเซลล์ของคุณมันเริ่มเกิดภาวะดื้ออินซูลินก็เพราะว่าน้ำตาลมันอาจจะเข้ามันอาจจะเยอะทุกวันจนเซลล์ของคุณน่ะมันล้าคำว่าเซลล์คือไอตัวเตาเผาหรือตัวโรงไฟฟ้าในเซลล์ที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียมันไม่สามารถที่จะเอาน้ำตาลไปเผาผลาญได้เยอะมากขึ้นแล้วเพราะมันเจอน้ำตาลเยอะทุกวันจนมันดื้อแล้วพอมันดื้ออินซูลินก็คืออินซูลินมันตัวคอกคอกก๊อกประตูเนี่ยเซลล์ค่ะเอาน้ำตาลเข้าไปอ่ะแล้วเซลล์ข้างในอ่ะมันมีน้ำตาลอยู่เยอะไมโตคอนเดรียก็ล้าไม่สามารถ burn น้ำตาลต่อเซลล์มันก็ไม่ฟังคำสั่งอินซูลินพอมันไม่ฟังคำสั่งอินซูลินน้ำตาลก็เข้าเซลล์ไม่ได้น้ำตาลมันก็เลยค้างอยู่ข้างนอกเลยทำให้น้ำตาลข้างนอกคือในเลือดเลยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วสูงเท่าไหร่ถึงเรียกว่าดีไม่ดีอะคะ ในทางการแพทย์นะคะดิฉันขอดูเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด ถ้ามีระดับน้ำตาลในเลือด fasting glucose เนี่ยเกิน 126 คือ 126 เป็นต้นไปเนี่ยหรือเกิน 125 126 เนี่ยก็คือเป็นเบาหวานแล้ว แต่ก่อนเป็นเบาหวานไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณปุ๊บน้ำตาล 126 ปุ๊บไม่ใช่ มันจะมีสัญญาณเตือนก่อนก็คือน้ำตาลเกิน100ระหว่าง 100 ถึง 125 เนี่ยก็คืออยู่ในสภาวะที่เรียกว่า pre-diabetics หรือภาวะก่อนจะเป็นเบาหวานก็คือ ลงถนนเตรียมพร้อมไปสู่จังหวัดที่ชื่อว่าเบาหวานนะคะลงถนนแล้วก็คือ pre-diabetics เพราะฉะนั้นเนี่ย marker แรกเนี่ยในหนังสือ Good Energy เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าไม่ควรเกิน 125 เพราะนั่นคือเป็นแล้วไงเป็นเบาหวานแล้วไงไม่ใช่ค่ะเราควรจะไม่เกินตั้งแต่100เลยเราไม่ควรจะมีค่าระดับน้ำตาล fasting glucose ที่เกิน100เลยเพราะถ้าเกิน100ปุ๊บมันคือสัญญาณว่าเป็น เบาหวานระยะเริ่มต้นสัญญาณว่าเซลล์เริ่มดื้ออินซูลินสัญญาณว่าเซลล์เอาน้ำตาลเข้าไปใช้หรือน้ำตาลเข้าเซลล์ว่าเผาผลาญได้ไม่ค่อยดีแล้ว อันนี้ก็คือถ้า ค่าน้ำตาลเกิน100ก็ถือว่าไม่โอเคแล้วระบบเผาผลาญเริ่มบ่งชี้ว่ามันกำลังที่จะเริ่มพังแล้วค่ะ marker ที่2ค่ะก็คือ อันนี้ไม่ต้องพึ่งการตรวจร่างกายประจำปีค่ะมีสายวัด1อันนะคะเอามาวัดรอบเอวค่ะขอเอวที่ข้อที่สุดนะคะในวงเล็บถ้าหาเจอนะคะ วัดค่ะว่าเอวของคุณเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ถ้าเอวมันมาก ก็แสดงว่ามันมีอะไรคะ มันมีอ้วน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  อะไรนะอ้วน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 ไขมันหน้าท้องของเธอจับแล้วจะอ้วนอะไรเงี้ย นั่นหมายความ <laughs> ฉันเอาเพลง Triumph Kingdom ขึ้นมาแล้วฉันก็ร้องไม่ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ด้วยร้องเกินไม่น่าจะผิดพอร้องไม่ถูกคีย์และไม่ถูกเนื้อด้วย anyway ถ้าเกิดเอวหนา ก็แสดงว่า มันเริ่มมีไขมันหน้าท้องมากขึ้นไงคะ เพราะฉะนั้น การที่เอาสายวัดมาวัดเอวมันคือการวัดดูว่าคุณมีไขมันหน้าท้อง มากน้อยแค่ไหนถ้าเอวยิ่งหนาไขมันหน้าท้องก็จะยิ่งมากนะคะแล้วไขมันหน้าท้องมันสำคัญอย่างไรไขมันหน้าท้องหรือไขมันที่สะสมในอวัยวะภายในโดยเฉพาะช่องท้องเราเรียกภาษาอังกฤษว่า visceral fat นะคะ fat เนี่ยถ้ามันอยู่ตามที่ต่างๆแขนอะไรพวกนี้ มันทำให้เราแค่ดูอ้วน ซึ่งทำให้เราดูไม่สวยถ้าคุณแคร์เรื่องความอ้วนบางคนอ้วนเขาก็สวยได้นะคะคุณอ่ะแต่ถ้ามันอยู่ที่อื่นเนี่ยมันก็แบบ ขยับตัวไม่ได้ใส่เพปเปอร์คาร์บเนาะ แต่ถ้ามันอยู่ในช่องท้องแล้วในช่องท้องมีอะไรอ่ะมันก็มีตับไตไส้พุงอวัยวะภายในอ่ะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าไขมันหน้าท้องมันยื่นออกมาก็แสดงว่ามันมีไขมันที่อยู่ข้างในหน้าท้องแล้วข้างในหน้าท้องมันคืออวัยวะภายในไขมันมันก็อยู่ตามอวัยวะภายในนะคะเพราะฉะนั้นไขมันหน้าท้องเป็นสิ่งที่น่ากลัวค่ะน่ากลัวเพราะ ไขมันเวลาไปจับอวัยวะภายในไม่ว่าจะตับม้ามลำไส้ต่างๆวางไปจับมันไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะมันตะโกนกรีดร้องหวีดวิวด้วยคำว่าอักเสบอักเสบอักเสบ พูดง่ายๆคือไขมันที่เป็น visceral fat ที่อยู่ในหน้าท้องเกาะตามอวัยวะภายในมันก่อให้เกิดการอักเสบค่ะแล้วคุณก็รู้ว่าการอักเสบหรือ inflammation เนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายอยู่แล้วมันทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย คำถามต่อมาแล้วไขมันหน้าท้องมันมาได้ยังไงตั้งแต่เริ่มต้น อ่ะโอเคมันก็มาจากที่คุณกินเยอะคุณกินแฟตอะไรก็ได้ แต่ไขมันหน้าท้อง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนมากก็ได้ มันสามารถมาได้จากการที่คุณกินน้ำตาลมากเกินไปค่ะเวลาคุณกินน้ำตาลมากเกินไปเซลล์ก็เริ่มดื้ออินซูลินอองๆไม่โอเค ทำงานเยอะไมโตคอนเดรียไม่สามารถเอาน้ำตาลเข้าไปในเส้นเลือดเข้าไปในเซลล์ได้แล้ว ร่างกายก็ไม่ต้องการให้น้ำตาลมันค้างอยู่ในเลือดมันก็ต้องเปลี่ยนนะคะร่างกายเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยเป็นอะไรรู้ไหมคะเป็นไขมันค่ะไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ค่ะแล้วพอกที่ไหนคะพอกอันดับแรกเลยคือตับค่ะเพราะตับเป็นที่ที่เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์แล้วจะเปลี่ยนทำไมคะไม่ปล่อยให้น้ำตาลอยู่ในเลือดน้ำตาลเป็นพิษต่อตัวเราค่ะอยู่ในเลือดนานๆไม่ได้ค่ะออกมากับปัสสาวะยังไม่ได้เลยถ้าออกมาก็เป็นเบาหวานนึกออกมาเพราะฉะนั้นร่างกายมันต้องเปลี่ยนค่ะแล้วมันเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นในฟอร์มในรูปที่มันไม่ได้ทำร้ายเราก็คือไขมันแต่ถ้าไขมันมันพอกไปเรื่อยๆมันก็อักเสบและทำร้ายเราในอนาคตได้นึกออกไหมคะแต่จุดแรกเนี่ยที่เวลาที่ระบบเผาผลาญเรามันเริ่มพังแล้วเนี่ยเราเริ่มจัดการน้ำตาลส่วนเกินไม่ได้แล้วเนี่ยตับจะเปลี่ยนเป็นไขมันค่ะแล้วก็พอกอวัยวะภายในแล้วก็บุ้ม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 กลายเป็นไขมันหน้าท้องเพราะฉะนั้นไขมันหน้าท้องก็คือสัญญาณบ่งบอกการเผาผลาญที่เริ่มไม่ดีไม่โอเคในร่างกายแล้วแล้วเท่าไหร่ที่บอกว่า เริ่มมีไขมันหน้าท้องที่ไม่โอเค อันนี้นะคะวงเล็บนิดนึงนะตัวเลขนี้มันมาจากการศึกษาของชาวตะวันตกเป็นส่วนใหญ่คุณก็รู้นะว่าฝรั่งหรือชาวตะวันตกนะเขาจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะแบบใหญ่กว่า คนเอเชียเพราะฉะนั้น เอวที่จะพูดเนี่ย ถ้าเป็นคนไทย ให้สารตะว่ามันควรจะน้อยกว่าที่เขาพูดนี้นะคะ เพราะเราตัวเล็กกว่าเขา แต่เอาเป็นตัวเลขที่เขาบอกมานะคะถ้าเกิดเอวนะคะ มากกว่านี้ถือว่าระบบเผาผลาญเริ่มจะไม่โอเคแล้วถ้าเป็นเอาเป็นผู้หญิงก่อนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเอวที่เกิน35นิ้วเริ่มไม่โอเคถ้าเป็นผู้ชายอันนี้จะเยอะหน่อยก็คือ40นิ้วไม่โอเค คือถ้าเป็นคนไทยฉันว่าฉันตัดไปที่5นิ้วลงไปอีกก็ดีเนาะอันนี้คิดเอาเองเนาะแต่นี่เป็นตัวเลขที่เขาศึกษาจากฝรั่งเนาะเพราะนั้นเราผู้หญิงก็ไม่ควรจะเอมไปที่เอว35เนาะมันควรจะน้อยกว่านั้นเนาะหรือผู้ชายก็ควรจะน้อยกว่า40คือถ้ามากกว่านั้นปุ๊บอะมันเป็นการบ่งบอกก็เริ่มมีไขมันพอกในหน้าท้องซึ่งเป็นไขมันที่ก่อให้เกิดอักเสบและไปไขมันแล้วนั้นมาจากไหนการเผาผลาญน้ำตาลที่ไม่ดีระบบเผาผลาญที่เริ่มพังค่ะ Marker ที่3ค่ะอันนี้ต้องได้จากการตรวจร่างกายประจำปีนะคะซึ่งนอกจากเราเวลาตรวจร่างกายเนี่ยเรามีค่าน้ำตาลในเลือดแล้วมันมีค่าหนึ่งค่ะพวกค่าไขมันต่างๆแล้วเวลาคุณตรวจไขมันเนี่ยมันจะมีไขมันดีไขมันไม่ดีต่างๆนึกออกไหมมันจะมีไขมันตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไขมันดีก็คือ HDL ค่ะหรือ High Density Lipoprotein ตามชื่อมันเลยค่ะ Lipoprotein มันประกอบไปด้วย Lipo คือไลปิดไขมันโปรตีนก็คือโปรตีน HDL มันคือการรวมร่างกันค่ะระหว่างไขมันกับโปรตีนค่ะแล้วมัน High Density ก็คือมีความหนาแน่นสูงเพราะมันมีโปรตีนซึ่งมากกว่าไขมันมีโปรตีนในปริมาณที่สูง มันดีเพราะอะไร มันเหมือนเป็นตัวยานพาหนะค่ะนำพาบรรดาไขมันไม่ดีต่างๆในเลือดเนี่ยกลับเข้าไป repackage เปลี่ยนใหม่ในตับค่ะพูดง่ายๆคือมันเป็นตัวที่นำพาไขมันไม่ดีต่างๆเนี่ยกลับไปที่ตับ ไปช่วยทำลายเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือ ไอ้ HDL อ่ะมันมาช่วยประคองพยุงช่วยแบกระบบเผาผลาญเราที่อาจจะทำให้เกิดไขมันไม่ดีต่างๆมากมายสะสมหรือแม้ในเลือดเนี่ยมันจะช่วย กวาดหรือนำพาไขมันไม่ดีเหล่านั้นกลับไปเป็นไขมันที่ไม่เป็นอันตรายมากที่ตับมันเหมือนตัวช่วยพยุงระบบเผาผลาญซึ่งแย่ให้ไม่แย่มากหรือถ้าดีก็ให้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามี HDL ที่สูงเนี่ยมันก็จะบ่งบอกได้ว่าระบบเผาผลาญก็กำลังโอเคแล้วสูงหรือต่ำแค่ไหนถึงเรียกว่าดีไม่ดีนะคะถ้า HDL เนี่ย ถ้าน้อยกว่า 40 ในผู้ชายหรือน้อยกว่า 50 ในผู้หญิงเนี่ยถือว่าไม่โอเคถือว่ามี HDL ที่น้อยเกินไปมันควรจะต้องเกิน 40 ในผู้ชายเกิน 50 ในผู้หญิงมันถึงจะโอเคนะคะสำหรับค่า HDL ซึ่งแล้วถามว่าเราจะเพิ่มค่า HDL ให้มันโอเคได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ย เวลาพูดถึงไขมันเนี่ยเราจะมี episode ในอนาคตพูดถึงไขมันน้ำมันต่างๆแน่นอนแต่พูดนิดนึงละกันถ้าจะเพิ่ม HDL ไขมันดีเนี่ยอาจจะต้องกินไขมันดีเข้าไปเช่นน้ำมันมะกอก แบบสกัดเย็น extra virgin olive oil หรืออะโวคาโดหรือไขมันดีจากสัตว์เช่นแซลมอนปลาแซลมอนแบบนี้ก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เพิ่ม HDL ได้คืออะไรคะออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายเขาถึงได้บอกไงว่าทำให้สุขภาพโดยรวมดีสุขภาพเผาผลาญก็ดีด้วยเพราะหนึ่งในนั้นคือไปเพิ่ม HDL ค่ะ marker ที่4นะคะก็ต้องได้มาจากการตรวจ ร่างกายเหมือนกันค่ะ มันก็มาพร้อมกับค่าไขมันต่างๆเราจะไป คิดแค่2อย่างคือไขมันดี HDL ไขมันไม่ดี LDL มันมีไขมัน อีกอันหนึ่งค่ะซึ่งควรจะต้องจัดอยู่ในกลุ่มไขมันไม่ดีเช่นเดียวกันแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้ดูกันค่านั้นคือค่าไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยดิฉันเคยพูดอย่างละเอียดมากใน episode เกี่ยวกับฟรุกโตสถ้าจำไม่ผิดน้ำตาลฟรุกโตส ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยอย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วมันก็เกิดจากคุณกินไขมันไม่ดีเข้าไปด้วยแต่มันสามารถเกิดได้จากการที่คุณกินแป้งน้ำตาลที่เยอะเกินไปที่มากเกินไปบวกกับร่างกายของคุณเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินระบบเผาผลาญเริ่มไม่โอเค ร่างกายจะไม่เก็บน้ำตาลสูงๆไว้ในเลือดข้างในนั้นนะคะมันจะมีกลไกในการเปลี่ยนน้ำตาลนั้นเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ เพราะฉะนั้นการมีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงเป็นการบ่งบอกว่าร่างกายกำลังมีภาวะที่จัดการและเผาผลาญน้ำตาลได้แย่ลงค่ะมันถึงได้เริ่มมีไตรกลีเซอไรด์เกิดขึ้น ไตรกลีเซอไรด์เกิดขึ้นก็เพราะว่าตับเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไตรกลีเซอไรด์ไปที่เลือดก็ได้ คลั่งหรือพอกอวัยวะภายในก็ได้เช่นเดียวกันค่าไตรกลีเซอไรด์ที่ไม่โอเคนะคะก็คือเกินกว่า150นั่นเองอันนี้จะใช้ได้ทั้งทุกคนชายหญิงอะไรก็ว่าไปคือถ้าไตรกลีเซอไรด์อ่ะมันเกิน150เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของเราเริ่มไม่โอเคแล้วเริ่มจัดการน้ำตาลไม่ได้เริ่มจัดการไขมันอะไรต่างๆไม่ได้นะคะ ไหนๆก็ต้นปีแล้วเริ่มปีใหม่เราก็มีของขวัญมาแจก คนดูของเรานะคะชาวช่องของเรานะคะชาวช่อง The Forward ชาวช่องรายการอยู่เพื่อกินบำนาญนะคะของขวัญนั้นก็คือเรามีหนังสือค่ะ2เล่มส่งตรงมาจากสำนักพิมพ์ We Learn หนังสือเล่มนี้เราเคยพูดแล้วในรายการอยู่เพื่อกินบำนาญใน episode UPF หนังสือเล่มนี้ก็คือ Ultra Processed People หรืออร่อยลวงตายค่ะหนังสือที่เรามีด้วยกัน2เล่มและเป็นเวอร์ชันภาษาไทยคุณไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษให้มันยุ่งยากก็ได้นะคะ แล้ว2เล่มนี้เราจะแจกยังไงเอ่ย ง่ายๆค่ะดิฉันจะยกหน้าที่ในการตัดสินใจนี้ให้กับโปรดิวเซอร์นกของเรานะคะในการเรา โดยที่คนดูของเราเนี่ย คอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ที่ไหนคอมเมนต์ใน YouTube นี้เท่านั้นนะคะเราจะดูจากคอมเมนต์ใน YouTube รายการอยู่เพื่อกินบำนาญเท่านั้นนะคะดูว่าอะไรคะ ตลอดที่คุณดูรายการเรามาตั้งแต่ทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณดูแล้วคุณเอาไปปรับใช้อะไรกับตัวเองได้ผลยังไง มาแสดงความคิดเห็นได้ค่ะอันไหนถูกใจโปรดิวเซอร์นก2ท่านโปรดิวเซอร์นกจะติดต่อกลับไปเพื่อรับหนังสืออร่อยรวงตายเป็นของขวัญจากรายการอยู่เพื่อกินบำนาญค่ะ Marker สุดท้ายค่ะ marker ที่ 5 อันเนี้ยก็ได้จากตรวจร่างกายประจำปีหรือคุณมาตรวจเองที่บ้านก็ได้ค่ะ marker ตรงนี้ก็คือค่าความดันเลือดค่ะ ความดันเลือดเนี่ยถ้า ไม่โอเคบอกว่าระบบเผาผลาญเริ่มไม่โอเคแล้วก็คือ เกินกว่า130กับ85คือตัวบน130ตัวล่าง85ถ้าเกิน 130/85 เนี่ยถือว่าเริ่มไม่โอเค ถือว่า คือ ถ้าความดันมันปกติที่มันน้อยกว่านี้ ก็คือเลือดมันไหลเวียนทุกอย่างได้มันไม่มีตัวอะไรขวางแล้วคุณคิดว่าตัวอะไรที่มันชอบขวางอยู่ในเส้นเลือดคะ ก็คือไขมันหนึ่งแล้วก็คือเส้นเลือดที่มันไม่ยืดหยุ่นไม่โอเค ซึ่งไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกในเส้นเลือดเส้นเลือดไม่ยืดหยุ่นไม่โอเคการอักเสบต่างๆมันเกิดจากการอักเสบต่างๆก็ได้เกิดจากการที่มีไขมันเยอะมากขึ้นก็ได้เกิดจากการที่เผาผลาญน้ำตาลไม่โอเคจนกลายเป็นไขมันมากมายก่ายกองก็ได้ จริงๆแล้วตัวค่าความดันเลือดเนี่ยมันก็คือสามารถบ่งบอกได้ถึงประสิทธิภาพในการเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะว่ามันไม่โอเคหรือเปล่าถ้ามันไม่โอเคนะมันจะสะท้อนออกมาด้วยความดันเลือดที่มันสูงขึ้นนั่นเองค่ะสังเกตไหมคะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญหรือ Metabolism เนี่ย มันจะมีค่า ทั้งหมดเนี้ย เหมือนเป็นโดมิโนกันหมดเลยอะบางคนอาจจะเริ่มที่ความดันสูงก่อนแล้วไปไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วไป HDL ต่ำแล้วไปนู่นนี่นั่นคือมันจะมาด้วยกันพอมันเริ่มมีหนึ่งถ้ามันไม่หยุดแล้วไม่ทำไม่ improve ให้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ดิฉันจะพูดแต่ต้นว่ามันมีคนแค่1ใน8ในอเมริกาเดินมา8คนมีแค่1คนน่ะที่มี5 marker ที่พูดไปทั้งหมดโอเค คุณนึกออกปะ มันจะต้องมี 1 หรือมากกว่า 1 ใน 5 เนี่ยที่เริ่มไม่โอเค เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะมี 5 ตัวนี้โอเคหรือเปล่า หรือคุณอาจจะเริ่มต่อให้คุณมี 5 ตัวนี้โอเคอ่ะคุณควรรักษาไว้มันโอเค ในอายุที่เพิ่มมากขึ้นของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณเริ่มมี 1 ใน 5 นี้ไม่โอเค มันอาจจะเป็นสัญญาณที่เริ่มบ่งบอกให้คุณทราบเลยหรือเปล่าว่า เฮ้ย เราต้องกลับมาใส่ใจการกินของเรา เฮ้ย เราต้องกลับมาใส่ใจการออกกำลังกายหรือเปล่า เฮ้ย เราเครียดเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เรานอนไม่โอเคหรือเปล่า เอา 5 ตัวเนี้ยเป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้น ที่เราจะกลับเข้ามาสู่การดูแลตัวเองของเรา มันจะดีไหมคะ ที่เราตรวจร่างกาย ปีนี้เริ่มต้นปีตรวจมา อุ๊ย ความดันเลือดไม่โอเคเลยอะ เราเริ่มต้นตัวเองใหม่ได้ เฮ้ย เอวเริ่มขยายอะ เฮ้ย ไตรกลีเซอไรด์เริ่มเยอะอะ เฮ้ย HDL เริ่มต่ำอะ เฮ้ย น้ำตาลในเลือดเริ่มสูงอะ ต่อมันมีเฮ้ยสักอันนึงเนี่ย มันน่าจะเป็นสัญญาณที่เพียงพอแล้วนะคะ ที่เราอ่ะจะเริ่มหันมาดูแลสุขภาพของเราได้อย่างดีขึ้นนะคะ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ดูรายการของเราต่อไปค่ะ อยู่เพื่อกินบำนาญนะคะ เราจะกลับมาเรื่อยๆกับสุขภาพโดยรวมในร่างกาย ไม่ว่าจะการกินการใช้ชีวิต ออกกำลังกายต่างๆ เราจะ expand เรื่องสุขภาพของเราไปครอบคลุมหลายๆเรื่องค่ะ ติดตามได้อยู่เพื่อกินบำนาญค่ะ